เรียนเตรียมพยาบาลเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าชอบดูแลคนนะเนี่ย
แต่ดูแลคนไม่เก่งค่ะ
แต่ดูแลเขา
เอ้า
ไม่ได้ออกไป
แต่ทำไมดูแลเขาไม่ได้ก็ไม่รู้
อุ้ย
ดูแลตัวเองก็พอจะได้ไม่ต้องเจ็บ
โอเค
อันนี้รอเพื่อนอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่ค่ะไม่มีเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่กันกี่คนเดี๋ยวอยู่หลายคนยัง
อยู่กัน258คน
เยอะเกินโอ้โห
เสียงเหมือนคนดัง
อยู่กัน3 คนค่ะ
สามคน
3 คนโอ้โหเดี๋ยวเสียงใครเป็นเสียงใครวะนะ เอางี้ไปเล่นกันเถอะ
โอเคค่ะ
โอเค
stream เหรอคะ
ไม่ได้ stream ครับแล้วเดี๋ยวแล้วอีก2 คนไม่มาเล่นด้วยอ่ะ
เล่นปะล่ะ เล่นครับแป๊บนึงเข้าเกมแป๊บนึง
เข้าดีเข้าดี เดี๋ยว
เล่นด้วย
ให้เพื่อนเข้ากัน
เดี๋ยวมากันเต็มเดี๋ยวอะไรวะนะอันนี้คือเจ้าของรหัสนี่คือชื่อตุ๊กตา
ใช่ใช่
อันนี้คือพี่น้องกันหรือเป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่3 คนนะ
ใช่พี่น้องกันค่ะ
คนไหนเป็นพี่ครับพี่คนโต
คนโตนี่พูดนี่อยู่แต่
ไม่ใช่ดิเป็น
เฮ้ยไม่ใช่กันแบบ
เพื่อนเพื่อน
ฮะ
หมู่บ้านเดียวกัน
เอายังไงงง
อยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะอยู่
เป็น
อ๋อแต่ไม่ใช่พี่น้องจริง
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ๆแล้วใครเป็นอายุเยอะสุด
ใครแก่สุด
นั่นแหละใครแก่สุด
อายุ17เอง
อายุ17นั่นแหละใครตุ๊กตาเหรอ
ใช่ใช่
แล้วคนต่อมา
ค่ะ อายุ16ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบิวค่ะ16
อ๋อบิว16น้องเล็กชื่ออะไร
ชื่อเฟิร์นค่ะ
อายุ
15ค่ะ
เฮ้ยเรียงกันเลยเหรอ15 16 17ถือว่าดีถือว่าดีเมื่อไหร่จะเข้าเกมเนี่ย
กำลังเข้า
กำลังเข้าเฮ้ยมาแล้วอ่ะเฟิร์น
นี่แหละเออ
เฮ้ยบิวสายยิงหัววะซ่านอยู่จังหวัดไหนกันเนี่ย
ที่ชัยภูมิ
ชัยภูมิโอ้คนอีสานตัวนี้
แม่นจ้า
อุ้ยแมนจาวะซ่านเฮ้ยอะไรพูดกลางพูดกลางลืมโทษ
อ๋อ
โอเคเลย
ไม่ทันแล้วค่ะ
ก็อีสานก็ได้
บ่ได้เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
ต้องพูดกลาง เธออย่าพาเราหลุดดิ
<laughs>
ทำไมเสียงกระตุกเน็ตไม่ดีเหรอ
ใช่ใช่
เอาอย่าแย่งเน็ตกันเล่นดิ <laughs> 3 เครื่อง
เดี๋ยวออกให้ก็ได้
เอาเดี๋ยวยาออก <laughs> เดี๋ยว เพิ่งมายาเอา <laughs> ออกไปไหน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแม่
หนูอันนั้นออก
โอ้ยชีวิตเนาะจะเล่นก็ไม่เล่น สรุปเหลืออยู่3 คนโอเค
น้องเด้ง
แล้วเราเคยฟังเพลงนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ร้องให้ฟังเลย เพลงที่ร้องว่าซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ดอกบัวตูมคนงามเสือใจบ่ได้
อ๋อ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เราอยู่กรุงเทพ
ไม่ใช่หรอก
แบบว่ากรุงเทพมีแต่ตึกแต่ในความรู้สึกมีแต่เธอ
โอ้ย
3 คนนี้ใครโสด
โสดหมดเลย
หมดเลยค่ะ
เฮ้ยโสดหมดเลยงั้นเหมาหมดนะ
ยังปีไก่ได้อีก10 ตี้ ฮะ
ยอก
เฮ้ยทำไมเสียงสะท้อนอย่าเปิดไมค์หลายคน
อะไรคะ มันต้องปิดทั้งหมดเลย
เปิดไมค์เดี๋ยว
เดี๋ยวปิดทั้งหมดแล้วเราจะคุยกับใคร
ไม่ถึงเครื่องของคนอื่นไม่ใช่ของพี่ตา
เปิดของแค่ตุ๊กตาก็พอ คนอื่นไม่ต้องเปิดไมค์หรอกเปิดแค่ใจก็พอ
เย้
เปิดนานแล้ว
เปิดแล้วก็เจ็บอะจุกพร้อม
สามคนนี้ใครสวยสุด
ตาค่ะ
ออยบอแมน
เฮ้ย
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวยทุกคน
โอเคถือว่าไม่แย่งกันนะแล้วอะไรอะบิวอยู่ม.ไหน
ม.4 ค่ะ
ม.4 เรียนสายอะไรกันอะ
เรียนเตรียมพยาบาลค่ะ
เตรียมพยาบาลเฮ้ยมีตั้งแต่ม.4 เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วตุ๊กตาเรียนอะไร
เป็น
อืม
วิทย์คอม แล้ว น้องเฟิร์นอาจจะเรียนอะไรน้องเฟิร์น
วิทย์คณิตค่ะ
เรียนเตรียมพยาบาลเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าชอบดูแลคนนะเนี่ย
แต่ดูแลเขา
แต่ดูแลคนไม่เก่งค่ะ
เอ้า
ไม่ได้ออกไป
แต่ทำไมดูแลเขาไม่ได้ก็ไม่รู้
อุ้ย
ดูแลตัวเองก็พอจะได้ไม่ต้องเจ็บ
โอเค
แต่เราไม่อยากเป็นพยาบาลเลย
แล้วอยากเป็นอะไร
ไม่อยากเป็นพยาบาลเพราะต้องดูแลคนไข้แต่อยากเป็นคนที่ใช่จะได้ดูแลคุณ จุกู้ แล้วใน3คนนี้ใครเคยมีแฟน
ไม่เคยมี
มีเคยมีทุกคน
ฮะไม่เคยมีสักคน
ไม่เคยมี
เคย
เอางี้ดีกว่าสเปคหนุ่มๆเป็นไงแต่ละคนเนี่ยเอาตุ๊กตาก่อน
โอ้ย
อืม
อุ๊ยอะไรล่ะ
เอาพี่ตาก่อนเป็นคนแรก
อ๋อไม่เอา เจ็ด
<laughs> เอาเถียงอย่าเถียงกันเอาใครจะตอบก่อนเอาน้องเฟิร์นก่อนน้องเฟิร์น
นะ
ชอบคนที่ดูแลเราได้
เฮ้ย เข้าทางเราเลย
yeah
เขาไม่ชอบ
แล้วพี่บิวอ่ะพี่บิว
ว้าว
พี่บิวเหรอพี่บิว
ชอบแบบเข้มเข้ม
เข้มเข้ม
ใจเย็น
เข้มเข้มนี่คือไงผิวเข้มอย่างเงี้ย
ไม่คิ้วมีคิ้วมีหนวดอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเห็นแล้ว
อ๋อชอบสไตล์เข้มเข้มหน้าเข้มเข้ม ทรงโจรบ่นี่
โจรปล้นจริงด้วย
อืมพอใจ
ไม่ปล้นจริงหรอกแต่จะปล้นใจเนี่ย
อุ้ย
เอา
แล้วตุ๊กตาพี่คนโต
แบบเป็น
แบบ
แบบตลกแบบ
ผู้ชายอ่ะเอาที่เป็นผู้ชาย
กวนตีนอะ
แบบตลกแบบกวนตีน
แบบน่ารักสักหน่อย
น่ารักนิดหน่อยแล้วก็ตลก เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยว แล้วคนมาจากไหนนี่ บิวช่วยเราด้วย เรากำลังจะขาดใจตาย แล้วสาวชัยภูมิน่ารักไหม
น่ารักทุกคนค่ะ
น่าทุกคนแหละ
จริงหรือเปล่า พูดแล้วอยากจะลองรักเลย
เยส เราเอารถไปตำมันเลย
ข้างบนข้างบน ข้างบนข้างเทิงนะข้างเทิงเห็นบ่
อายข้างเทิงอะไรอ่ะ
ชนะเราสู
ตายแล้ว
เอาของบ่ผู้สาว
เอาค่ะ
เอาของนี่มานี่
เอาอย่าบอก
ไม่ได้
มาเอาอีกนี่ไอ้มีไหลบ่ต้องย่าน บ่ต้องแย่งกันเด้อสู วงทั้งตัวเลย
เอ๊ะ
ได้ยินเหรอ
ได้ยิน พี่เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
ให้เดา
25
ไม่ถึงหรอกโอ้
21
20
19
18
ไม่เชื่อ
เอ้า เรายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
หมายถึง
หรอ
ยังตึงยังตึงยัง
ทำไมไม่ชอบคนแก่หรอ
ชอบค่ะ
เฮ้ย
ใจจริง
ตอบอย่างดังเดี๋ยวเสียงใครวะเมื่อกี้ตอบอย่างดังอ่ะ
ๆบิวตี้
ไม่รู้ค่ะ
ถ้าดังสุดก็จะเป็นบิวตี้นะคะไม่ต้องสงสัยอะไร
เราอยู่บ้านนี่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรไหมเนี่ย
เลยค่ะ
เลี้ยงอะไร
เยอะค่ะเยอะ
เยอะเลยเหรอ
พี่เกียมก็ไม่
ได้เลี้ยงแมวไหม
เลี้ยงค่ะ
พวกเธอก็แค่แมว
ทำไม
แค่แมวก็ชอบร้องแค่มองก็ชอบแล้ว แต่จริงๆเราไม่ชอบแมวนะ แต่เราชอบหนู
อ๋อ หนูนะ
หนูกะเพรา
หนูที่พูดอยู่เนี่ย
ดู
ใหญ่แล้วนะแม่หนู
เรียกหนูด้วย
เฮ้ยใครเป็นไร
พี่อย่าเรียกหนูนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้องมันเขิน
ทำไมอ่ะหนู หนูเป็นอะไรเหรอคะ
เป็นบ้าพี่อย่าเรียกแบบนั้น
ใครเดี๋ยวใครเนี่ย
โอ้ยคนเสียงดังมากอะพี่
บิวเสียอาการเหรอ
เก็บตัวไม่อยู่
พี่ลองเรียกหนูสิ
หนูแมวกลัวอะไร
ไอ้คนหนู
เบลก็มา
แมวกลัวหนู
บอกว่าคนละครึ่งแล้วเนอะ
เอาคนละครึ่งเหมือนโครงการลุงตู่เลย
อุ้ย
อายุ15 16 17ไม่ให้มีแฟนยัง
ไม่ให้มีแต่รักมี
เอา <laughs> ไม่ให้มีแต่จะรักมีเสียงใครวะ งงกับเสียงเหลือเกิน ตี้คนเหรอ
อะไรยัง
มันออมแล้ว
ว่าเร็วมันจะกัด
ที่ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยออก
เฮ้ยระวังมันมีตี้หนึ่งไม่ใช่เหรอ
มันแค่
ไม่อยากให้กดไลค์อยากให้กด love
ไม่มีให้กดมีปุ่มกดห้ามเนี่ย
นี่คนอีกแล้ว ยิงยังไงให้ไม่โดนเขา
ลุมมันลุมมันไอวอม่วงลุมมันจ่อเลย
ลุมเซิร์ฟ
อะไรนะ
เดี๋ยวอะไรนะ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
เอ้ย เบอร์สี่มันอันแล้ว
เฮ้ยเขาชื่อบิวไปเรียกเบอร์4ได้ไง
คิดชื่อไม่ทัน
คิดชื่อไม่ทัน งั้นมาคิดถึงกันเอาไหม
เอา
อุ้ยอุ้ยคน
เฮ้ย
ข้างหลังเด้อ
เฮ้ยมาแอบดูได้ไงเนี่ยมีใจให้กันเหรอ
โอ้ย
มีอยู่นิดนึง
เป็นเด็ก
เฮ้ยมีอยู่นิดนึง
เนี่ย
เฮ้ย
ตัว
มีคน
ใจนะสองคน
แตก
เออ
แตก
เอ้ยระวังมันซนเด้อ
ดูค่ะดู
นี่อย่ามาขี่รถแถวนี้มีใบขับขี่เปล่า
ไม่มีค่ะ
ถามมัน
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เอาตั้งไม่ติดเอา
ช่วยไหมนี่
เฮ้ยไม่มียา
ไป
เดี๋ยวหนูไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงวิ่งก่อน
ไหนคน
ช่วยด้วย
หลังรถ มาแล้ว
แล้วเก็บ
ข้างหลังได้
เอา มันขึ้นหลายโตแท้สู
ไปเด้อ สองคนเด้อ
ไอวอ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  ไอวอตรงนั้นไอวอตรงนั้นไอวอตรงนั้น ไปแล้วคอยไปแล้ว
ไม่ปั๊มยาก่อน
ไม่มียา ใครเรียนพยาบาลมาดูแลหน่อย
ส่ง location มาเลยค่ะ
นั่นน่ะ
ต้องการคุณหมอนั่นน่ะต้องการคุณหมอมารักษา
เรียนพยาบาลค่ะไม่ได้เรียนหมอค่ะ
อ้าว
จำเป็นต้องขอโทษ
โคตรเพราะ เสียงใครวะ
อย่างใครก็ไม่รู้ค่ะ
เสียงน้องเฟิร์นเหรอ
เฮ้ย
เสียงพี่ตุ๊กตาเหรอ
ใช่
ตกลงแล้ว
อ๋อพี่ตุ๊ก
ไม่ใช่
เสียงพี่บิวเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ใครมาชอบร้องเพลงเนี่ย
ไม่ชอบร้องเพลงค่ะแต่ชอบ
ไม่ชอบร้องเพลงแต่ชอบ เวลามีการสตัน
แล้วหนูก็คิดไม่ไกลเลยนะ
คือพูดว่าจบว่าโอ้
แล้วหนู
เว่าให้จบไหมล่ะ เฮ้ย มีคนสูเอาจังไหน
สู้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 
เอ้า เมื่อก็มา
ล้มเล่าล้มเล่า
ตายแล้ว
แตก
เย็ดขี้
เอ็ดเค
ลากหัวแล้วนึง
ไม่ได้ตะลึง
เชี่ยเชี่ย
1 2 3 4
ช่วยด้วย
ไม่ทนหมอกอะอยาก
คนน้ำ
เอ้า รถนี้มันติดหินนี่หว่า หลบไว้นั่นแหละเนียนไปกับรถ เนียนไปกับรถเอ้า หลบข้างรถอย่าออกเป็นตรงกลาง โคตรเนียนอ่ะบอกเลยอย่าขยับ นั่ง
ดุจัด
หนูบิวดื้อหรอ
เด็กดื้อต้องโดนเลยนะ
จะโดนป่อง เราไปให้ไม่ต้องไปเล่นแบบนี้แล้ว
อ๋อใครเป็นไร หนูบิวขอกำลังใจหน่อย
สู้ๆนะ
เสียงกระตุกเสียงกระตุก
สู้ๆนะคะ
เนี่ย ต้องอย่างนี้ ไม่ล้มมา
บ้มบ้ม
เฟิร์นอ้อมไปเฟิร์นอ้อมไป
เชี่ยเชี่ยอุ้ยล้มหมอกโอ้ย โอ้นก
พี่ต้องได้แล้ว อีกสองคน
ได้
สู้ๆครับสู้ๆที่หนึ่งต้องมาได้แล้วครับ
เดี๋ยวอยู่เนี่ย เอ้า
เอาหัวหลุด ใครชนะวะ
เฮ้ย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 ตำรวจเฮ้ย
โรงพยาบาลเถอะ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายเด้อ